ลงไปข้างจ่องปลาลุ่มก็มีล่าอาหารเยอะปลาปล่อยปลามันทำบุปล่อยปลาปล่อยหอยได้นะเจ้าจะดีใหมบ้านนี้ปลาปล่อยหอยปลาไหลเอ้ปลาดุกปลาหมอปลาไหลหอยกบเนี่ยลงไปตั้งข้างเนี่ยไปที่จ่องเนี่ยเอาอาหารใส่มือเพป็นกระเบื้องล้านนอกไปเจ้ตังใหญ่เลยเดี๋ยวเพิ่มแม่จ่ายจะเอไปเลยตั้งปลาปอตั้งล่างนั่นน่ะ เรือปั่นด้วยมุมวิวมองมีร้านอาหารอะไรเนี่ยล,ลาบก็เราค่อยค่อยเรามารามามาอบหนึ่งากกลาบผมบ้านทาเฮ้ย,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 ยโอ้โหปลาดำนี่ปลาอะไรนะเขาเรียกปลาอะไรไปลาอีกาปลาตะเพียนปลาส้อยสามกป๋องห้าสิบก็เอาห้าสิบเลยไ,ได้ไหม กระป๋องเลยไหมเออปลามัานโ้โหเปียบเลยลูกขอเอาใกล้ๆเลยไหมเอาใกล้ๆหน่อนะใกลมันก็กระเด็นสีเปียกจะจับทำไ,ไมอ่ไม่ไปเอาอีกกระปองสยอุ๊ยอ,อ๊ย๊ยไของ